Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ BETJILI และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่ก็คือเกม GANECHA GOLD ของค่าย PG นะครับผมก็เหมือนเดิมฮะเพื่อน วันนี้เราพกที่พกทุนมาที่ หกพัน นะครับผม ไม่มีอะไรมากฮะดูตารางรายจ่ายกันก่อนเลยนะครับผมตารางรายจ่ายก็จะมี scatter ตัว Y อะไรต่างๆนะเพื่อนนะเข้า feature scatter สามตัว เข้า feature ประมาณประมาณแปดรอบนะเมื่อกี้เลื่อนเร็วเกินไปนะฮะ ไปครับผมไปที่ bet หกร้อยนั่นเพื่อนนะ วันนี้แบบผมแบบ เอาแบบปังๆเลยเรียบร้อยครับโอ้โห หวานเจี๊ยบครับผมตั้งแต่ไม้แรกนั่นเพื่อน ตั้งแต่ไม้แรกนั่นเพื่อนนะโอ้โหหมื่นห้าเพื่อนนะหมื่นหกหรือหมื่นห้าก็ไม่รู้นะเพื่อนนะแล้ววายตัวสองตัวสามบ้าแบบนี้ครับโอ้โห หวานเจี๊ยบอีกหนึ่งทีครับเพื่อนครับรอบสองนะรอบสองเอ้ยรอบสามไม่มา รอบสี่ไม่มาครับเพื่อนครับไปครับขอเทอร์โบเริ่มหมุนอัตโนมัติสามสิบรอบนะครับเพื่อนครับโอ้โหลงมาอืม เฮ้ย scatter สามตัวเข้า feature มาสักทีแล้วก็ถ้าตัว Y ลงมานั้นเพื่อนนะก็ตัวคูณก็จะเก็บไปนะครับผมแล้วก็เพิ่มทีละคูณสองนะฮะ ก็ดูไปเรื่อยนะก็เกมนี้ก็เป็นเกมเก่านะเพื่อนนะเหมือนเดิมครับซิคลิปนี้ซ้ำบอกความบันเทิงตอนนั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับพร้อม bet หกร้อยนั้นเพื่อนนะสามสิบรอบครับผมโอ้โหไม่เหมือนกดเองเลยอ่ะอ้าวแล้วเรียบร้อยครับผมมาเจี๊ยบอีกแล้วสองหมื่นเจ็ดเน้นๆรอบสามโอ้ครึ่งแสน ครึ่งแสนมาเร็วนี้ครึ่งแสนครึ่งแสนมามาดิครับก็มาดิครับลงมาสักทีอ้าวเฮ้ยเข้า feature สิบสองรอบนะเมื่อนะ เฮ้ยคูณสูงสุดถึงคูณยี่สิบปะอือหือต้องตัว Y สามตัวนะถึงจะเพิ่มตัวคูณเป็นคูณสองนะเพื่อนนะคูณทีละสองโอ้ช่างมันเถอะผมขี้เกียจอธิบาย นะฮะ เมื่อกี้ยังไม่มีตัวคูณยังขนาดนี้นะเพื่อนนะถ้ามีตัวคูณจะขนาดไหนเอาคูณสี่ไปดิครับ คูณสี่อุ๊แต่ถ้าแบบ แบบ combo แล้วหายไปแล้วลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะดีนะแบบคล้ายๆแบบสาวทองสาวถ้ำนะเพื่อนนะเพราะว่าช่องมันน้อยนะฮะ แล้วเกมเนี้ยนะฮะนานๆทีเลยนะเพื่อนนะอย่างเช่นคลิปนี้นะเพื่อนนานๆทีเลยนะครับผม คูณหกครับยังไงน้องๆเราไม่คอมให้พี่เลยไม่คอมให้พี่เลยแล้วยังไงครับผมคูณแปดไปดิครับเรียบร้อยก็โมโห แปดพันเก้าป่ะหรือว่าแปดพันเฮ้ยดูเก้าพันเจ็ดพันเฮ้ยเจ็ดพัน ไม่ใช่คูณสิบเนาะ เออคูณแปดครับผมสวยๆเมื่อกี้คูณหกป่ะ เรียบร้อยอีกแล้วครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบฮะเพื่อนสามพันหกครับ ตอนนี้ก็เลยครึ่งแสนก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจและพอใจมากเลยครับเมื่อครับหมดไปแล้วครับผมสิบสองฟรีครับบวกมาหมื่นสามโอ้โหไม่เหมือนช็อตที่ว่าแบบเรากดเองเลยนะ ช็อตที่เรากดเองมาเต็มแผงแบบนี้ครับเมื่อครับโอ้โห หวานเจี๊ยบอีกหนึ่งทีครับเมื่อครับสวยสวยกันเมื่อครับหมื่นสามโอ้โหอันนี้หมื่นหกโอ้โหคัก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 ขออีกนิดนึงแล้วเรียบร้อยครับผม โอ้โหอีกนิดนึงได้จริงครับเมื่อครับหมื่นสองเน้นๆครับเมื่ออีกสักนิดนะอีกสักนิดนะไม่เป็นไรเพื่อนก็โอเคนะเราบวกกลับมาที่ประมาณแปดหมื่นนะเพื่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับเมื่อนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ